ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำปุ๋ยคอกอย่างง่ายนะครับโดยใช้วัสดุที่เหลือจากในครัวเรือนและจากสวนผักนะครับผม ก็มีหนึ่งเศษอาหารเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเศษอาหารเศษข้าวเศษมะละกอมะม่วงเปลือกไข่อะไรอย่างนี้เนาะที่เป็นเศษอาหารเป็นเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวมะนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ และส่วนที่สองก็เป็นผลไม้เนาะผลไม้ก็จะมีพวกอันนี้ผัก พวกผักสลัดผักอะไรต่างๆนานาที่อ่าไปแต่งใบไม่สวยออกแล้วก็ทิ้งนะครับ แล้วก็มีผลไม้ด้วยขนุนแล้วก็อันนี้อย่างที่สามก็คือเป็น ต้น เนี่ยฮะต้นกระหล่ำดอก ต้นกระหล่ำดอกต้นบรอกโคลีนะครับที่ว่าผมเก็บแปลงละผมก็จะทำการขุดหลุมระหว่างแนวผักนี่นะครับ ขุดหลุมเป็นหลุมอย่างเงี้ยฮะ หลุมนะครับแล้วก็เอาผักลงเลยถ้าเป็น ถ้าเป็นผักเนี่ยผักที่ผมเอาต้นออกมาเนี่ยบรอกโคลีกระหล่ำดอกเนี่ยผมจะขุดไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาพืชที่ปลูกอะมันเป็นพืชที่มีรากสั้นเนาะรากมันไม่ได้ชอนชัยไปเหมือนต้นไม้ที่ว่ามันลึกผมก็จะฝังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ฝังให้มันแบบ เอาดินกบๆสักหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าพวกนี้มันย่อยสลายได้ดีอยู่ อีกประมาณสักสามสี่ห้าเดือนเนี่ยหรือฤดูกาลหน้าเนี่ยครับตรงนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยละเพราะว่าตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณหกเดือนพวกระหว่างแถวผมก็จะทำแค่นี้ครับ แล้วก็กบ เพราะว่ามันเป็นแค่เศษต้นไม้เฉยๆ ส่วนถ้าเป็นเศษอาหารนะครับ อันนี้นะฮะซูมใกล้ๆเลยครับเศษอาหารเนี่ยผมจะฝังไว้ลึกหน่อย เหตุผลที่ต้องฝังให้ลึกนะครับเพราะว่า ผมเคยฝังตื้นเนาะ อย่างแรกก็คือมันจะมีพวกเขาเรียกว่า หมาครับสุนัขข้างบ้านอะไรเงี้ยเวลามันเข้ามาแปลงมันมาคุยแล้วก็ มันจะมีพวกมดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เข้ามาแบบ มดมันเวลามันมามันก็จะก่อก็เลยจะฝังไว้ลึกๆหน่อย ส่วนเอ่อนี่อีกครับ หลุมผัก เศษผักก็จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ดูนะดินมันจะเป็นดินทรายหน่อยเมื่อก่อนมันจะเป็นแม่น้ำเนาะแถวนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเศษผักผลไม้ เนี่ยฮะ ก็จะทำเป็นแบบนี้แล้วก็ทำการกลบแค่นั้นเอง ลองให้เอ่อเวลามันทำงานเนาะ ให้เขาเรียกว่าอะไรเวลามันทำงาน ให้มันย่อยสลายจริงๆถ้ามีน้ำหมักน้ำจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยใส่ผสมได้เลยจะดีมากนะหมายถึงว่าน้ำหมักพวกจุลินทรีย์ที่เรา เอ่อบ่มหมักไว้อย่างเงี้ยมาเททับให้มันย่อยสลายช่วยในการย่อยสลาย ผมก็ทำการกบ กบคืนหลุมเดิม แค่นี้เองครับแล้วก็ให้มันย่อยสลายไป แค่นี้ แค่นี้เลยแล้วก็เหยียบ มันก็จะอยู่ระหว่างอยู่เขาเรียกว่าระหว่างร่องผักพอดีหลุมที่ผมขุด ถังปุ๋ยที่ผมทำ ปุ๋ยหมักเนาะปุ๋ยหมักธรรมชาติเนี่ยก็จะทำเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นรอยนะครับรอยขุด รอยฝังรอยฝังผมก็จะทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็รอยเก่า อันนี้ก็แค่กบ กบถมมันซะ แค่นี้ฮะ แต่ว่า พวกผักอะไรนี้อาจจะไม่ต้องลึกเท่าไหร่ ให้มันอยู่ปิ่มปิ่มดิน ให้มัน ให้มันถมแล้วมันอยู่ดินถมประมาณสักสี่ฝ่ามือขนาดเนี้ย เวลามันย่อยสลายแล้ววันข้างหน้าเวลาเราจะเปลี่ยนหลุมปลูกเนี่ยครับ สมมติต้นนี้มันแก่แล้วต้นนี้มันตายแล้วเราก็จะมาใช้ร่องกลางนี่พอดีร่องกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับปุ๋ยที่เราหมักไว้แล้ว อ่าแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็น เศษผัก แค่นี้ครับ อันนี้ก็เป็นอ่าพวกต้นกล้ากระหล่ำดอกบรอกโคลีเนาะ ก็กลบ กลบแค่นี้เอง แค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็ตกทับ แล้วมันก็ย่อยสลายไปครับ แค่นี้ครับประมาณนี้ครับเป็นอันว่าเรียบร้อยละ วิธีการกำจัด <coughs> หรือว่า ทำปุ๋ยหมักอย่างง่ายนะครับเวลาผมทำเนี่ยผมก็จะดึงขุดหลุมไว้ก่อนแล้วก็ไปเอาบรอกโคลีต้นต้นเปล่ามาเนี่ยมาถมถมถมแล้วก็กบ หรืออาจจะแค่กบแค่นี้ครับเห็นไหมฮะ อันเนี้ยก็คือบางทีก็ ขุดออกเล็กเล็กน้อยแล้วก็กบ แค่นี้ครับแล้วก็เอาดินมาถมแค่นี้เลย เอาแค่นี้ก็ได้ ถ้าเป็นต้นผักนะ เอาแบบอย่างง่ายๆนะครับวันนี้ก็คือวิธีเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเนาะที่ว่าผมทำปุ๋ยหมักอยู่ที่บ้าน ทำปุ๋ยธรรมชาตินะครับจากวัสดุที่อยู่ในบ้านและอยู่ในครัวเรือนก็ทำเป็นประจำนะครับผม ครับสวัสดีครับ